อีกแล้วอีกแล้วน้องงู โอ้ย
งูอะไรวะเนี่ย
อืมเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะ
งูแสงอาทิตย์เหรอ
อืม
งูเห่าเหรอเหมือนคอมันจะอันนี้ได้เลยอะ
โอ้
อุ้ยลูกตายแล้วมั้ง
วันนี้ตื่นเช้านะคะก็มี น้องงูอ่ะ
เหมือนงูเห่าเลยเนาะ
คอม เออแต่มันเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันแปลกๆอ่ะ
แต่มันไม่ใช่อะ คอมันใช่ไหม เมื่อกี้มันแบบอ้าปากแบบน่ากลัวมาก
อืม
ไป
ไปนะ ไปสิ วิว ตกลงบ้านเราเป็นสวนสัตว์ใช่ไหม
อืม
วันก่อนก็ตัวเฮี้ยวันนี้ก็งูมาอีกแก้ว แล้วเขาลงมาจากบ้านเว้ยมันชูคอเลยอะ
ไง
เออเปิดประตูออกมาแล้วแบบเปิดประตูแล้วปิดปุ๊บตึงหันไปหูน่ากลัวชิบ
ไม่ดีนะตัวเห็นนะไป
ไปสิอย่าเลื้อยช้าสิเหนื่อยไงไปเร็วๆ ไปได้แล้วกลัว